สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม มื้อนี้กับบรรยากาศคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับเดือนง่ายๆครับผมนะครับอยู่กับคอควายน้องบีมมือเก่านะครับผมพี่น้องนะครับ น้องบีมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มีตัวใดมานำเสนอพี่น้องครับนะครับผม
มือนี้มีแม่สาวจ้า
แม่สาว
แม่สาวพร้อมผสมจ้า
ครับแม่สาวพร้อมผสม
จ้า
กับแม่ยังครับ
แล้วแม่สาวหน่อยจ้า
กับแม่สาวน้อยนะครับผมมีสองตัวนะครับผม
แม่จ้า จ้า
ครับมีสองตัวนะครับพี่น้องครับผมนะครับแม่สาวพร้อมผสมกับแม่สาวน้อยครับ
แม่จ้า
เดี๋ยวเรามาเบิ้งตัวแรกนะครับ ตัวแรกของเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ ตัวแรกนี่เพิ่นสถานะเป็นมาจังใดครับตัวนี้
สถานะตอนนี้เพื่อนท้องว่างจ้ะเป็นแม่สาวพร้อมผสมแล้วจ้ะตัวนี้
โอ้เป็นแม่สาวพร้อมผสมนะครับผม
แม่จ้ะ
ครับอายุเพิ่นได้ยักปีครับ
อายุเพื่อนได้สามปีจ้ะ
สองปีกว่าสิเข้าสามปีเนาะครับ
แม่จ้ะ
ครับเพิ่งได้แขวคู่หนึ่งเนาะครับผม
จ้ะ
เพิ่งได้แขวคู่นะครับพี่น้องครับผมส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ส้นสูงเพิ่นอยู่ร้อยสามสิบบวกลบจ้ะ
ร้อยสามสิบบวกลบด้วยครับพี่น้องครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเบื้องหน้าตาเพิ่นก่อนครับอันนี้ครับพี่น้อง
แม่จ้ะ หน้าตาเพิ่นสวยจ้ะ
ครับเบื้องหน้าตาเพิ่นนี่ครับ
หน้าตาแต่
ตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้องครับ
จ้ะ
บรรยากาศสว่างสว่างด้วยครับพี่น้องนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้องครับผม
จ้ะ
โอ้ป่ายหูงอนอยู่ด้วยครับพี่น้องนี่ครับผม ควันดีด้วยครับพี่น้อง กล่องซ่องทางครับพี่น้อง
เบิ่งอ่องคอเพิ่นเลยจ้ะ
ปากคาบแก้วง่ายๆครับพี่น้องนะครับผม อ่องคอ คอสองอ่องนะครับ สี่สามอ่องหมดแล้วครับพี่น้องว่าชัดเจนไปได้ผูกโบนะครับผมนะครับ
แม่นจ้ะ
เอิงบักเผาใหญ่ๆนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมเอิงบักเผาใหญ่ๆครับผมนะครับ ขอแข้งขอขาเบิ้งครับพี่น้องนะครับไปแบบชัดเจนเด้อครับผมนะครับนี่กีบเล็บกีบเท้าดีเนาะครับนี่
แม่นจ้ะเก็บเล็บเก็บเท้าดีบ่มีตำหนิจ้ะ
เล็บสวยว่ามีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับผมบัดนี้เราไปเบิ้งลำตัวลำคิงไปนะครับผม
น้ำโตเพิ่นดีดีจ้ะ
โอ้ยเบิ้งครับพี่น้องครับลำตัวดีครับ ตัวยาวเนื้อหนังดีเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ตัวยาวเนื้อหนังดีครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับพี่น้องบัดนี้ ท้ายมุนนะครับพี่น้องนะครับท้ายบักนาวตัดเนาะครับเพิ่นว่านี่
ใช่ง่ายขนาดจ้ะ
ท้ายมุนดีครับพี่น้องนะครับ
จ้ะ
หางพัวใหญ่ครับ หางบ่เล่าบ่ดอกนะครับผม
บ่เล่าบ่ดอกจ้ะรับประกันตำหนิให้ได้จ้ะตัวนี้
นมซีเต้านะครับพี่น้องนะครับผม นมซีเต้าครับ ว่ามีตำหนินี่คือนมควายสาวเนาะครับผม นมควายสาวครับเป็นสาวพร้อมผสมนะครับ
แม่นจ้ะ
สาวพร้อมผสมจูงมาให้เป็นเบิ้งนะครับ จูงยางพี่น้องครับเบิ้งนะครับ นี่คือเฮาไทยแบบชัดเจนนะครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ
ชัดเจนละเอียดทุกมุมนะครับยางมาทั้งปีนะครับ <laughs> ว่ามีตำหนิเด้อครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับผมนะครับ วันนี้ราคาเปิดไว้หลายปานไหนครับแม่นี่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นเก้าจ้ะ
โอ้ห้าหมื่นเก้าพันเท่านั้นเนาะครับนี่
แม่นจ้ะราคากระต่อรองกันได้จ้ะ
โอ้ราคาเกษตรกรนะครับพี่น้องนี่ราคาเปิดรวมส่งนะครับผม ราคาเปิดนี่รวมค่ารถน้ำเนาะ
แม่นจ้ะ
เปิดรวมส่งเลยครับพี่น้องครับผมราคาแค่ห้าหมื่นเก้านะครับราคานี่ต่อรองได้อีกเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันเบิ้งเด้อครับพี่น้องครับผมหรือสิเข้ามาเบิ้งก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่คอกน้องบีมอำเภอซำสูงนะครับอยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนครับอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเด้อครับพี่น้องนะครับบัดนี้เข้าไปเบิ้งกับอีกตัวต่อไปนะครับเป็นแม่สาวหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
สาวหน่อยท่านพอปีครับพี่น้องไปเบิ้งกับอีกตัวต่อไปครับ มาต่อกับตัวที่สองนะครับพี่น้องครับผมนะครับตัวที่สองตัวนี้ สถานะเป็นมาจังไหนนะครับ
เป็นแม่สาวจ้ะ
โอ้เป็นสาวน้อยบ่ครับนี่
แม่นจ้ะสาวน้อยสิบเอ็ดเดือน้จ้ะ
โอ สาวน้อยสิบเอ็ดเดือน
จ้ะ
โอ้สูงครับพี่น้องถือว่าความสูงนี่สุดยอดครับตัวนี้นะครับสาวน้อยสิบเอ็ดเดือนเพิ่นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบจ้ะตัวนี้
โอ้สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบเด้อครับพี่น้องควายบ่ทันได้พอปีบ่ทันได้น้องเนาะครับนี่
แม่นจ้ะ
โอ้ยบ่ทันได้น้อง
เป็นหลานของดาวเหนือได้จ้ะนี่
โอ้เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
โอ้เป็นหลานของดาวเหนือเนาะครับ
จ้ะ
ดาวเหนือนี่เป็นลูกของเพชรอุดรนะครับพี่น้องเพื่อผู้ใดบ่ฮู้จักเนาะครับที่มาที่ไป นะครับผมพ่อเพิ่นเป็นลูกของดาวเหนือเนาะครับ
จ้ะยื้อซื้อเด้อ
โอ้ยครับพี่น้องครับเบิ่งเอานะครับผมควายน้อยสิบเอ็ดเดือนนะครับ
จ้ะ
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ไปเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับบัดนี้ครับพี่น้อง
หน้าตาเพิ่นงามขนาดเลย
หน้าตาครับเบิ่งนี่ครับอุ้ยตาแต้มแก้มจ้ำอยู่เด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
สีควายน้อยอยู่เด้อครับมันน่าสิบ่ชัดเจนปานใดนะครับนี่ครับควันควันดีครับพี่น้องนี่ ควันเอกมงคลเด้อครับพี่น้องนี่
มึงอยู่ซื่อๆ
ควันเอกมงคลครับ เพิ่นน่าสิท่านนั้นนะครับเพราะว่าของก็สวนเขาเนาะ
แม่นเพิ่งส่วนเขาไหมจ้ะ
สวนเขาไหมเด้อครับพี่น้องนะครับเบิ้งนี่ครับเสียเสียเขา <laughs> เบิ้งนะครับพี่น้องอ่องคอเบิ้งครับ ปากคาบแก้วเด้อครับพี่น้องนะครับปากง่ายคาบแก้วครับนะครับ อ่องคอชัดเจนครับ
เบิ่งแข้งขาเพิ่นเลยจ้ะ
อ่องคอเออมะพร้าวครับผม ขอเล็บนะครับกีบเล็บกีบเท่าดีเนาะ
แม่นจ้ะบ่เล็บบ่ครบบ่ขี้กันจ้ะ
โอ้ย ครับพี่น้องเบิ้งนะครับ เล็บ เล็บดีครับเล็บธรรมชาตินะครับคอแข้งคอขายาวครับแม่นี่ครับ
แม่นจ้ะ
ยาวนะครับพี่น้อง ยาวครับเบิ้งนะครับเบิ้งทาเพิ่นยืนเลยครับพี่น้อง โอ้ยสูงนะครับเกือบจีซ้ำแม่นั่นแล้วเนาะครับนี่
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องจูงมาทางพี่นะครับ เบิ้งทางพี่เพิ่นเบิ้งครับพี่น้องครับ โอ้ยลำคิงลำตัวดีครับนะครับ เบิ้งท้ายเบิ้งหางครับปะนี้โอ้ยผัวหางใหญ่ครับผัวหางค่อยน้อยเด้อครับนี่ ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดเนาะครับผัวหางค่อยน้อย
งามเลยจ้ะตัวนี้
ครับพี่น้อง ผัวหางยาวครับหางยาวผัวหางใหญ่ นะครับนมซีเต้านะครับพี่น้องเห็นบ่ครับนั่นชัดเจนเนาะ ครับผมถ่ายแบบชัดเจนนะครับกำไลมีทั้งหลังนะครับพี่น้อง ทั้งหน้าก็มีนะครับผม ขาดกำไลหน้าหลังเนาะครับผมนี่ โอ้ยถือว่าบ่มีตำหนิเนาะครับแม่นี่
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิ
โอ้ยแม่สาวหน่อยนะครับสิบเอ็ดเดือน
แม่นจ้ะ
สายเพชรอุดรสูงร้อยยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบเด้อครับพี่น้องบัดนี้ ราคาหลายไปไหนครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้หกหมื่นห้าจ้ะราคาก็ต่อรองกันได้จ้ะ
หกหมื่นห้าพัน
แม่นจ้ะ
อุ้ยครับพี่น้อง ราคาหกหมื่นห้าพันเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้คือควายอนาคตอีกตัวหนึ่งเนาะครับผม
สายพัฒนาได้จ้ะตัวนี้นี่
ควายอนาคตเด้อครับพี่น้อง พี่น้องอย่าไปเปรียบเทียบว่าตัวนี้ตัวน้อยตัวนั้นตัวใหญ่เป็นหยังคือแพงกว่าเนาะครับผม
อนาคต ไกล แม่นจ้ะ
เพราะว่าก็คือจ้างเขา เอาเมียนะพี่น้อง เอาเมีย <laughs> เอาเมียเล็กน้อยค่าดองก็แพงนะครับ เอาเมียผู้เฒ่าค่าดองก็ถูกนะครับพี่น้อง
อันนี้ก็ว่าอนาคตไกลอยู่จ้ะนี่
<laughs> นะครับ อันนี้เปรียบเทียบไปเบิ่งเด้อครับพี่น้องคำๆมาหานะครับผม อันนี้คือควายอนาคตนะครับผม
แม่นจ้ะ
ควายอนาคตเลี้ยงไปคราวเดียวนี่ก็เป็นเงินแสนเงินหยังแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผมอันนี้คือ ควายที่พัฒนานะครับ สายพัฒนาของแท้เด้อครับพี่น้องนี่ครับผม สายพัฒนาของแท้สูงยาวครับ เบิ่งไปได้น้อยไปแล้วครับพี่น้องควายสูงควายงามนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้ในราคาหกหมื่นห้าพันเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
สิบเอ็ดเดือนนะครับ ส่วนสูงเพิ่นอยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบนะครับผม
จ้ะ
คอกน้องบีมนะครับ ฝากไว้นะครับผมผู้ใดสนใจเขาเบิ่งเอานะครับผม
จ้ะ
อยู่ไกลก็โทรมาสอบถามกันได้คือเก่านะครับมื้อนี้ก็ฝากไว้คือเก่านะครับผมบ่มีหยังหลายนะครับกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า